อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลาสถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียวพร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน พี ซี วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ กลายเป็นข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์ของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้สำหรับการประกาศสละเก้าอี้ประธานสโมสรบาร์เซโลนาของโจเซฟมาเรียบาโตเมลหลังจากโดนแฟนบอลขับไล่กันมาพักใหญ่ซึ่งแน่นอนว่าการลาออกครั้งนี้มันจะส่งผลต่อทัพเจ้าบุญทุ่มเป็นอย่างมากการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้และวันนี้นะครับเราก็เลยจะลองมาขอวิเคราะห์กันหน่อยว่ามีอะไรที่น่าจะเป็นไปได้บ้างเริ่มจากบรรยากาศภายในทีมอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าแม้บาโตเมลจะมีตำแหน่งและศักดิ์ศรีเป็นถึงประธานสโมสรแต่ที่ประธานโทษนะครับเราคงหานักเตะที่เคารพพี่แกในทีมนี้คงจะไม่มีก็ด้วยเพราะว่าวีรกรรมวีระเวรทั้งหลายที่พี่แกเคยทำเอาไว้มันก็ทำให้นักเตะชุดนี้แทบจะไม่เหลือความศรัทธาในตัวหัวเรือใหญ่อีกแล้วดังนั้นการประกาศลาออกของบาโตเมลนะครับน่าจะทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวและสภาพจิตใจของนักเตะเจ้าบุญทุ่มดีขึ้นมาจากเดิมซึ่งเราก็จะสังเกตเห็นได้จากเกมล่าสุดที่บุกไปชนะยูเวนตุสได้ถึงถิ่นสองประตูต่อศูนย์ซึ่งเกมนี้แม่งก็ถือว่าโคตรดีเหมือนเป็นการเล่นโชว์ฉลองที่บาโตเมลแม่งออกจากตำแหน่งยังไงอย่างนั้นแต่เรื่องแบบนี้ต้องดูกันยาวๆครับต้องรอดูฟอร์มกันต่อไปเรื่อยๆก่อนว่ามันจะดีขึ้นทันตาเห็นหรือไม่เรื่องที่สองอนาคตของ Ronaldo คูมันต้องบอกว่าคูมันเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งกุนซือทัพเจ้าบุญทุ่มในซีซั่นนี้ไปแมปแมปซึ่งหนึ่งในคนสำคัญที่ทำให้ตำนานแข้งทีมชาติฮอลแลนด์ผู้นี้ได้เข้ามากุมบังเหียนรับงานนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับโจเซฟมาเรียบาโตเมลนั่นแหละซึ่งตอนนี้คนหนุนหลังที่ชักชวนเขาเข้ามาก็ได้โบกมือหย่อยๆอำลา bye bye ไปแล้วพูดง่ายๆก็คือตอนนี้ไม่มีแบ็คคอยช่วยหนุนแล้วซึ่งหากมีการเลือกตั้งประธานสโมสรคนใหม่เข้ามาและผลงานคูมันเกิดแย่นิดเดียวก็มีสิทธิ์ม้วยมรณาตกเก้าอี้ได้ทันทีเพราะประธานคนใหม่อาจจะมองว่ามึงมันไม่ใช่เด็กกูแต่ถ้าหากว่าคูมันทำได้ดีมีคะแนนนำลิ่วเข้ารอบบอลถ้วยยุโรปมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ประธานคนใหม่จะมาไล่คูมันออกจริงไหมล่ะครับเรื่องที่สามการซื้อขายนักเตะช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาบาโตเมลและบอร์ดบริหารโดนด่าเละเทะกับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทุ่มเงินซื้อดาวดังเข้ามาประดับทีมแต่ผลงานดันไม่ดีดังหวังยกตัวอย่างเช่นฟิลิเป้คูตินโญ่เดมเบเล่กริสมันสามคนนี้เบ็ดเสร็จรวมแล้วบาซ่าผลาญเงินไปเกือบสี่ร้อยล้านแต่ทว่าแม่งไม่มีใครสักคนที่ทำผลงานได้สมราคาค่าตัวมิหนำซ้ำยังทำให้เพดานค่าเหนื่อยของทีมพุ่งสูงขึ้นไปอีกนอกจากพวกตัวแพงๆระดับร้อยล้านยูโรขึ้นแล้วตัวพื้นๆระดับ สามสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรที่ซื้อมาในช่วงหลังก็ไม่ปังจนทำให้บาโตเมลโดนด่าเละเทะและก็ถึงขั้นต้องปลดเอริกอบิดาวออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาเพราะมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องการซื้อขายนักเตะโดยตรงซึ่งทีนี้อนาคตอันใกล้เราก็ต้องมาดูกันล่ะครับว่าประธานคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนบาโตเมลจะมีวิสัยทัศน์ในการซื้อขายนักเตะอย่างไรจะให้อิสระกับคูมาในเรื่องนี้เต็มที่หรือไม่ก็ต้องรอดูในอนาคตล้วนๆครับ เรื่องสุดท้ายอนาคต Messi นี่น่าจะเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายให้ความสนใจมากที่สุดซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับไม่ต้องเกริ่นเยินเยอะให้มากความ Messi อยากจะอำลาบาซ่าเพราะเกลียดขี้หน้าบาโตเมลมากๆแต่สุดท้ายก็ไม่อยากต้องขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องทีมรักเลยต้องยอมเล่นต่อไปอีกปีให้มันหมดสัญญาแล้วจะได้ไม่ต้องมาร่วมงานกับไอโนบิตะนี่อีกแต่ทีนี้พอบาโตเมลสำนึกได้ชิงลาออกไปแบบนี้คำถามมันก็วนกลับมาหา Messi อีกครั้งว่าอ้าวตอนนี้บาโตเมลไม่อยู่แล้วยังอยากจะลาบาซ่าไปหาความท้าทายใหม่ๆอีกหรือไม่ซึ่งแน่นอนครับพอมันเป็นแบบนี้แฟนๆบาซ่าที่ก่อนหน้านี้หมดหวังเตรียมจะโบกมือลากองหน้ากัปตันทีมวัย สามสิบสาม ปีอย่าง Messi ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่า Messi อาจตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปและเป็น one man club จนกระทั่งแขวนสตั๊ดเป็นตำนานอยู่ยงขำหนูก็เป็นได้อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวที่เราพูดมาทั้งหมดนี้เป็นแค่การคาดการณ์อนาคตหลังบาโตเมลสละเก้าอี้ขอลาออกไปซึ่งเรื่องจริงจะเป็นอย่างไรนั้นเวลาจะให้คำตอบคุณเองนะและแฟนๆบาซ่าล่ะครับคิดว่าสุดท้าย Messi จะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้นะ